สวัสดีครับผมอ่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วครับนะมีรถเข้าใหม่อ่ามานำเสนออีกแล้วครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมคลิปใหม่จะเห็นเป็นคนแรกเลยนะมาครับผมใครที่ไม่ทันนะสองคันที่แล้วเนาะ มาคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย Yamaha MT ศูนย์ สาม นะปียี่สิบเอ็ดเลยนะ รถสวยๆเลยครับผมมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยครับผมชิวแต่งมานะ ชิวแต่งนะครับโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะ สวยๆเลยครับผมยางผมเปลี่ยนให้ใหม่สองเส้นนะจริงๆยางเดิมมันเหลือครับมันเหลือแต่มันแตกหมดแล้วเนาะ ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่สองเส้นเลยมีการหม้อน้ำแต่งมานะนี่ อกล่างสวยๆเลยเครื่องสวยๆนะเครื่องสวยๆนี่ท่อก็สวยๆเหมือนกันนะมีสนิมขึ้นนิดหน่อยเนาะปกติอยู่แล้วครับนะ อ่ะนี่ ตำหนินะ คือเหมือนจะเอาไป ขูดใส่อะไรนะ สองที่นะประมาณนี้นะนี่ตำหนินะ เลยรวมถือว่าสวยนะ รถไม่ล้มไม่ชนนะครับไม่ต้องกลัวนะซื้อจากร้านแม่ช็อปอุ่นใจนะผมรับประกันอยู่แล้วนะสวยๆเลยครับผม อืม ดูสวยๆเลย อ่ะนี่ก็แต่งใส่มาให้ด้วย อ่าครบเลยครับผมนะ Yamaha MT ศูนย์ สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะนี่โซ่ก็ยังใหม่ๆสวยๆอยู่เลยนะใสกิ้งเลยนะ อ่าท้ายเดิมจากโรงงานนะ นี่ ท้ายเดิม อ่าสวยๆเลย จานวงจานเบรกหลังเหลือเยอะนะผ้าเบรกเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยใหม่เลย อ่าท่อเดิมนะครับนะ เดิมๆท่อเดิมอะไรเดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะรถคันนี้เดิมๆนะ รถเดิมๆเลยครับผมมา ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะ อ่าใครที่สนใจนะครับนะอยู่อ่าละแวกใกล้ใกล้เคียงนะ <coughs> อยู่แถวสมุทรสาครสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะมาทดลองขับได้เลยนะหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะสามารถดูผ่านคลิปได้เลยครับนะตรงตามคลิปนะผมถ่ายยังไงก็รถไปถึงลูกค้าอย่างนั้นนะนี่สต็อปเปอร์อะไรก็สวยๆนะ ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมนะนี่สต็อปเปอร์สวยๆเลย รถไม่ล้มไม่ชนนะการันตีนะรถไม่ล้มไม่ชนนะ อ่าสวยๆเลยกุญแจสองดอกนะครบเลย ก่อนส่งทุกคันนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้นะพร้อมไส้กรองทุกคันเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่าง เช็คน้ำมันบงน้ำมันเบรกอะไรผมเช็คให้หมดทุกอย่างนะเช็คบงเช็คแบต ความลงความร้อนอะไรผมเช็คให้หมดทุกอย่างแล้วไปถึงลูกค้าใช้งานอย่างเดียวนะผมรับประกันหลังการขายด้วยไม่ต้องกลัวอยู่แล้วอ่าอุ่นใจครับผมซื้อจากร้านไปในช็อปนะ นี่ service ให้ครบทุกอย่างไปถึงลูกค้าใช้งานอย่างเดียว นะ นี่ตำหนิมีตรงไหนผมถ่ายให้ดูหมดทุกอย่างเลยนะทุกซอกทุกมุมเลย เนี่ยไม่มันไม่ค่อยสวยนะผมว่านะเจ้าของเดิมเขาติดมากันลื่นนะติดอะไรก็ไม่รู้นะ อืม ใครไม่ชอบลูกค้าซื้อไปไม่ชอบแกะออกได้ครับผมนะ สวยครับรถสวยนะไม่ไม่ไม่เยอะนะรถปียี่สิบเอ็ดนะ ไม่ไม่เยอะนะ นี่รถสวยๆสีน้ำเงินด้วย สีน้ำเงินล้อน้ำเงินนะน้ำเงินเทา สวยๆเลยครับผมอ่ะมาดูเลขไมล์กันหน่อย สองหมื่นห้า เลขไมล์สองหมื่นห้านะ คือเดิมๆครับรถคันนี้เดิมๆแต่งมา <laughs> แต่งมาด้วย นะรถเดิมๆเลยครับผมนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบแต่งอะเนาะ สนใจรถเดิมๆแนะนำคันนี้เลยครับผมฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะผ่อนถูกมากครับผมผ่อนถูกมากนะฟังเสียงท่อกันหน่อยเนาะ อ่าสวยๆเลย ไฟหน้า แอล อี ดี อ่า อืม เครื่องดีมากเลยนะ เครื่องเงียบเครื่องดีนะครับโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ Yamaha MT ศูนย์ สาม นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะหรือใครอยากจะซื้อสดก็ได้นะ เอกสารเล่มพรบภาษีครบพร้อมโอนเลยนะซื้อสดนะผ่อนก็ได้สดก็ได้ทักมาเลยครับผมนะรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ โอเคนะครับฝากไว้อีกคันหนึ่งนะสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ